สาม เริ่มครับ
สวัสดีครับ
ดังๆครับ
ไอตัวนี้นะฮะ ปรับพื้นที่เพื่อ จากแบบในแบบมันออกออกจาก center มา สี่สิบ เซน
อืม
เป็นแนวพื้นพื้นที่จะเทพร้อมระดับบวก แปดสิบเนี่ยมันยื่นมานี่
อ่า
จาก center เสามา สี่สิบ เซนเราก็จะพับเหล็กตัวนี้มาแล้วก็
อืม
ทำฟินห้อยหักทำฟินห้อยลงไป
อืม
ไอ้ตรงข้างในก็จะก่อ
ครับ
ก่ออิฐแล้วก็เทลีนอีกอีก step หนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
ให้เป็นพื้น ไอ้ตัวนี้เป็นฟินห้อยลงไป
อ่า ผมอธิบายทีนะอาจจะไม่ได้ยินนะ ก็คือเนี่ยเขาปรับระดับนะ อ่า แล้วก็ จะพับเหล็กมาอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็
แล้วก็จะมีเหล็กคาดใส่
จะมีเหล็กคาดตรงนี้นะ แล้วก็จะได้หล่อเขาเรียกเป็นฟินเป็นคีบข้างเนาะ
ข้างลงไป
ตามแบบนะครับ ก็เลยตัวนี้ปรับปรับระดับเท่านี้ละ อ่าโอเค ฝนตกแล้ว งั้นรบกวนอาจารย์ดาวเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมพาดูจุดอื่นนะ จุดอื่นคืบหน้าวันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่เอ่อ ระบบท่อฉีดปลวกนะก็เอ่อ วันนี้ก็ได้ไปเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบบล็อก อ่านี่ใครเนี่ยหลีกทางหน่อยเร็ว <laughs> อ่าฝั่งทางนู้นนะครับกับแบบเนี่ยสำหรับเอ่อ ทำแบบนะ แล้วก็ ตีแนวนะ ตีแนวให้ตรงเนี่ย ให้มันตรงกันนะ อ้าวอยู่ไหนเนี่ย ตีแนวให้ตรงนี่นะครับ นี่ก็ จัดแนวตรงหมดละ แล้วก็ตีไม้ค้ำยันเสร็จหมดแล้วนะครับ เอ่อฝั่งนู้นก็ เทเทปูนพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าฝนตกหรือเปล่านะ แต่ดูเหมือนมันจะตกนะครับ แล้วก็เทปูนเสร็จเนี่ยทีมทำเดินท่อปลวกนะครับ ก็จะใช้เวลาอีกประมาณครึ่งวันหรือวันหนึ่งนะ ในการทำนะ เพราะว่าเดี๋ยว เราก็ตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยบางส่วนเราจะปิดพื้นแล้ว นะครับ แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเราเอาเจ้า น้ำยงน้ำยาปลวกนะครับ มาทาไม้นะ ทาไม้ที่เราใช้ค้ำยันนะครับ เสร็จแล้วก็ ราดในจุดต่างๆนะครับ อ่าส่วนฝั่งนู้นก็ ตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะพร้อมหมดเลย เราคำนวณไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณ สิบสาม นะเผื่อไว้ สิบสี่ คิว นะครับ จองไว้เรียบร้อยพรุ่งนี้ก็ เริ่มเก้าโมงเช้านะครับ เราก็จะ โหลดปูนนะครับ สั่งแผนปูนเนี่ยโหลดปูนมาได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เมื่อกี้ลืมอธิบายนะ ระยะห่างเนี่ยของสปริงเกิลนะครับเขาก็จะทุกห้าสิบเซนนะทุกห้าสิบเซน แล้วก็ต่ำมาจากท้องคานเนี่ยเอาหลังคานประมาณสิบห้า สิบถึงสิบห้าเซนนะ การกระจายตัวมันก็กระจายมาเมื่อกี้ดูแล้ว ประมาณ ลงมาก็ประมาณสามสิบนะไม่ถึงตรงกลางนี้หรอกนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเป็นโล่งๆนะครับดินไม่ถมหมดแต่ถ้าบ้านไหนเนี่ยเป็นพื้นที่หล่อในที่นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นทรายถมเต็มไปหมดเลย ไอ้สปริงเกิลหรือว่าท่อฉีดปลวกเนี่ยมันก็ต้องอยู่ระดับทรายนะมันก็จะไม่พุ่งมันก็จะคล้ายๆซึมออกมานะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนที่น่ากังวลก็ นี่ตรงมุมนี้นะ มุมนี้ก็คือถามเขาละนะ ทางทีมนี้เขาบอกว่า มุมเนี่ยตัวสปริงเกิลจะหันเข้าไปที่มุมนะ หันไปที่มุมนะไม่ได้หันออกดังนั้นก็ปลวกมันก็จะไม่สามารถขึ้นไปได้นะ ถ้ามันแข็งแรงไม่ตายมันก็คงขึ้นได้นะ ปกติมันก็มันควรจะตายก่อนนะ <laughs> แต่ไม่รู้มันจะตายเปล่า อ่าสำหรับวันนี้ก็ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ความคืบหน้าทั่วไปก็เป็นประมาณนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวหนีฝนกัน ขอขอจบคลิปนี้ ในวันที่เท่าไหร่เนี่ยสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดพฤษภาคมนะ เป็นวัน ทำท่อวางท่อ กำจัดปลวกนะครับ หรือว่าฉีดน้ำยา กันปลวกนะครับ อ่านี่ก็มีทีมที่บริษัทเวลคัมนะ ที่เราใช้บริการแล้วก็มีทั้งช่างและเซลล์มาดูความเรียบร้อยนะ เดี๋ยวตอนทดสอบนะ ผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีว่ามันพุ่งแรงแค่ไหน แล้วก็จะถามเขาว่า pressure หรือแรงดันที่ใช้อะเท่าไหร่นะครับ ท่านที่เป็นเจ้าของบ้านก็ถ้าดูถึงคลิปนี้ คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเลือกท่อได้ถูกแล้วนะ ว่าควรจะเลือกท่อประเภทไหนและเหตุผล เอ่อเพราะอะไรนะครับ อ่างั้นก็ขอจบที่ตรงนี้ก่อนนะครับ